ของ ทีมบอลดารานักแสดงนักร้องครับ
เอาละครับตอนนี้มีแผนแล้วมีแผน
อ่า
อ่าเอาเรียบร้อยเรียบร้อยบอก
โอ้โหครับ
นี่มันเกี่ยวนะครับมันเกี่ยวเรื่องของ
เกี่ยวครับ
วิทยาศาสตร์บ่
ทางวิทยาศาสตร์ครับวิทยาศาสตร์ทางกีฬา นะครับการเอาเสื้อเข้าในเกมจะทำให้คุณยิงคมยิงเข้าครับ อันนี้เป็น
เก็บครับลูกนี้
เออ
ยิงเก็บ
ยิงเข้าเข้าไม่เข้า ยิงเข้าเข้าไม่เข้า เออ
เอาไม่ให้ครับถ้าไม่ใช่มิวมองไม่ให้ครับต้องมิวมองเท่านั้นครับถึงจะแจกไม่เหลือ ไอ้เสียบอล ยิง เหลือชั้นกว่านั้นอีก
พี่เข้มว่าถ้าผมเอาเสื้อออกข้างนอกผมจะยิงเข้า